เกม Titan regiment นะครับ เฮ้ยโหยเดอาร์3ตัวเลย ผมก็จัดประหยัดทำไม เติมถึงเท่าไหร่เนี่ยโห12,000เรือล้วน ไปอีกที อุ้ยเดอาบวก สวัสดีคนดูวันนี้เราก็อยู่ในเกม Titan regiment นะครับ โอเค มาเข้าเกมเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับสำหรับเกม Titan regiment เนี่ย ก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นของ Global นะครับ อันนี้ไม่ใช่ของ X7 Game นะครับ ก็จะเป็นของ Serve Global เลย แจกค่อนข้างเยอะเหมือน X7 Game เลยนะครับ อันนี้ผมก็จะมาแนะนำสำหรับสายเติมน้อย หรือว่าฟรีตัวไหนเนี่ยเก่งตัวไหนโหด เริ่มมาควรหาตัวไหนดีนะครับ ควรรี ID หาตัวไหนไหมสำหรับสายเติมน้อยก็เติมอันไหนบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นสายเติมน้อยเนี่ยให้เติมอันนี้นะครับ ก็จะค่อนข้างคุ้มนะครับ 91 บาทนะครับสำหรับ Android สำหรับ iOS ก็ 99 เนาะก็จะได้เป็นเพชรแล้วก็เฟรมอันนี้ก็คือเหมือนเพิ่มเป็นด้านของ VIP นะครับแพ็คนี้เนี่ยก็จะค่อนข้างคุ้มนะ เห็นเขาใช้เป็นเอเลนกันนะครับเอเลนก็น่าจะคุ้มที่สุดในนี้เนาะงั้นเราก็จัดมาก่อนเลยก็ซื้อในคลิกเดียวไป จัดไปเรียบร้อย 91 บาทนะครับ ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วพอเราซื้อ 91 บาทเสร็จเนี่ย เราก็จะได้ของรางวัลเติมครั้งแรกนะครับ เป็นมิคาสะนะ เป็นตัวที่น่าจะโหดที่สุดแล้วนะครับ เราก็ได้รับมิคาสะเป็นที่เรียบร้อยเนาะ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปปั้นมิคาสะก่อนเลย มิคาสะก็เป็นตัว damage นะครับ ตัวที่ค่อนข้างโหดเลยนะครับ ปั้นให้สุดเลยนะครับ แล้วก็เกมนี้เนี่ยมีเป็น 2D ขยับนิดหน่อยกับเป็น 3D ด้วยนะครับนี่ ก็ชอบเป็น 2D มากกว่านะมันดูสวยดี เอาเข้าทีมเลยสำหรับมิคาสะต่อมานะครับ พอเราซื้อมิคาสะเสร็จเนี่ย ก็จะมีมิคาสะให้ซื้ออีกอันหนึ่งนะครับ ก็ราคา 31.15 นะ ก็คุ้มเหมือนกันนะครับ เป็นมิคาสะอีกตัวหนึ่งก็จัดมาเลย ต่อมาจะเป็น Value Offer เนี่ย ก็จะค่อนข้างคุ้มตรงที่นี่นะครับ ได้ตั๋ว 10 ใบ 31 บาทนะ ทางฝั่งของ iOS เนี่ย ก็น่าจะ 29 บาทเหมือนเดิมนะครับ ก็ผมมองว่าอันนี้เนี่ย 165 บาทก็ดูแล้วก็จัดไปด้วยเลยละกัน ผมก็จัดประหยัดทำไม แล้วก็ทางส่วนของทางด้านเพชรเนี่ย ผมจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะครับ มันคูณ 4 เท่านะครับ ก็จาก 60 เพชรคูณไม่แน่ใจว่า 60 เนี่ย ได้มา 180 อีก ก็จะเป็น 240 ใช่ไหม แล้วก็คูณ 4 760 ป่ะ 960 ดิไอพวกนี้เนี่ยถ้าใครงบถึงก็ซื้อได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมอาจจะยังก่อนเนาะเดี๋ยวก็จัดแค่พอที่ไหวก่อนแล้วกันผมจะไม่ผิดมันมีอีเวนต์นี่ Daily Top Up ก็รับไป First Pack นี่ก็คุ้มนะครับสำหรับผมมองว่า 31 บาทได้ดาบสีแดงมา แล้วก็ได้ตั๋วสุ่มอีก 2 ใบ ไอ้แพ็ควาลูเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยมันค่อนข้างคุ้มที่สุดแล้ว อันนี้ก็ซื้อไปเลย 200 เพชรได้ 2 ใบเนี่ยค่อนข้างคุ้มอันนี้ก็ 31 บาทได้อีก 2 ใบเนาะก็จัดไปเลย โอเค เอฟเฟกต์เงินมา ก็ออกมาแล้วก็ Fame Reward นะ ก็เติมสะสมถึงก็จะได้รับของเพิ่มอีกนะครับ เติมถึงเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห12,000แต่สายฟรีก็อยู่ได้นะครับ ผมมองว่าเล่นสายฟรีก็เล่นชิวๆเล่นตัวที่ชอบ ผมก็อยากได้เอเลนนะ แต่ว่าเอเลนนี่น่าจะต้องหมดเยอะ อาจจะไว้ก่อนเล่นชิวๆไปนะครับ ไม่ต้องเติมอะไรเยอะแยะเล่นชิวๆของเราไป แล้วก็นี่ก็เลือกเป็นมิคาสะเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ก็สุ่มไป นี้ก็เป็นที่มีให้เลือกมิคาสะอันนี้อาจจะเลือกเป็นเอเลนนะครับ อันนี้ 64 บาท ไม่ค่อยคุ้มนะครับ แพ็คที่ผมแนะนำไปข้างต้นก่อนหน้านี้เนี่ย น่าจะเป็นแพ็คที่คุ้มที่สุดละสำหรับที่ผมแนะนำนะครับ อันเนี้ยถ้าเกิดใครมีงบสัก 200-300 ก็ซื้อ 2 อันนี้ปุ๊บ แล้วก็ซื้อที่ผมบอกก่อนหน้านี้นะครับ ก็อันนี้ก็คุ้ม โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มให้ดูกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมมีตั๋วอยู่ที่ 55 ตั๋วนะ เดี๋ยวผมให้ดูแอนิเมชันของเกมนี้ก่อนนะครับ ไปสุ่ม 10 ตั๋ว แปลงร่างนะครับ เป็นแสงสีฟ้านะ ไม่รู้ว่าต้องได้แสงสีอะไรนะครับ ถึงจะไม่เกลือ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค ก็ได้เป็นตัวใหม่มาใครไว้เนี่ยลิโคโอเค เดี๋ยวเราก็สุ่มไปเลย วิโอ้โห SSR ซาชานะอันนี้ จำได้นี่อามิน เฮ้ยโห SSR 3ตัวเลย ได้โทรลอสอะไรด้วยสุ่มอีก10ทีไป โอ้เกลือล้วน ไปอีกที อุ้ย SSR บวก อุ้ยได้เป็นอะไรโอนยันโคปอน ตัวนี้นี่ก็ชาวมาเลเนาะ โอ้โห ได้ SSR บวกด้วยนะครับเกมออกง่ายมาก ไปสุ่มอีก10ที โอ้โห เกลือละทำไมไม่ออกเป็นเอเลนวะเนี่ย โอเค แต่ก็ถือว่าดีนะครับ ได้เป็น SSR บวกมาตัวหนึ่งเนาะ หรือว่ามันการันตีวะ ไม่น่าหรอกมั้ง อุ้ย โอกาส SSR บวกออก 2.5% เลยนะครับโหเยอะมากนะ SSR 3.5 ห่างกันแค่ 1%อ่ะ ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ Titan Regiment นะครับ ใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ